สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเรียนความหมายของไพ่ The Moon กัน ไพ่ The Moon หมายถึงสถานการณ์ที่คุณเป็นทุกข์และก็สับสน คุณยังตัดสินใจไม่ได้ความกลัวที่มีอยู่ในจิตใจ หรืออาจเป็นสถานการณ์ที่คุณพยายามหลอกตัวเองอยู่ตรงจุดนี้ ทั้งๆที่คุณเป็นทุกข์ ใครบางคนที่ปกปิด ความรู้สึก ปกปิดเจตนาของเขากับการที่เขาอยู่ตรงจุดนี้ อันนี้ก็เป็น พลังงานที่ อาจจะเป็นทั้งในด้านบวกและในด้านลบก็ขึ้นอยู่กับไพ่ที่อยู่ล้อมรอบในช่วงนั้นๆ ยกตัวอย่างไพ่3ใบแถวล่างสุดเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ ตัวคุณเองอ่ะไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ก็ เป็นสิ่งที่คุณกลัว ในเรื่องการเปลี่ยนแปลง คุณ ใช้ความคิดของคุณเนี่ย ปิดกั้นตัวคุณเองให้อยู่ตรงจุดนี้ เพราะกลัวกับการที่จะออกไปเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะต้องรับผิดชอบ ในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณเลือกที่จะอยู่ตรงจุดเดิม ทั้งที่คุณหมดความหวัง นะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำนายของไพ่ The Moon ที่เป็นสถานการณ์ที่คุณเนี่ยปิดกั้นตัวคุณเอง ไพ่แถวที่2เป็นสถานการณ์ที่ถ้าใครบางคนเนี่ย เข้ามาชักชวนคุณให้ไปร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบ คุณสมบัติของคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากอาศัยหน้าตาอาศัย connection ของคุณ ชวนคุณทำงานร่วมหุ้นอะไรบางอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้ คุณคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้ เป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้า คนคนนี้ ถ้าดีทีเหลวนะ ถ้าคุณ คิดที่จะทำอะไรร่วมกัน ความสัมพันธ์อันนี้จะไปไม่รอด เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบนะจะมาตกอยู่ที่คุณ แล้วคุณจะหมด เงินทองนะกับสิ่งที่คุณลงทุนไป แล้วคนคนนี้เขาก็จะไม่สนใจอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เดือดร้อน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง และอย่าหลงเชื่อคำพูดของคนคนนี้ ว่าเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับคุณ เขารู้ในเรื่องการตลาดอะไรต่ออะไร อันนี้ก็เป็นพลังงานของไพ่ The Moon ถ้ามาอยู่ตรงไพ่3ใบนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ตัดสินใจอีกทีหนึ่งหรือไม่เช่นนั้นหาวิธีที่จะหลีกเลี่ยงปฏิเสธไปเลย ไพ่สามใบบนสุดก็เป็นสถานการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณ ในเหตุการณ์นี้มีใครบางคนที่เขาไม่พูดความจริงกับคุณ ไพ่สามใบไพ่สามถ้วย บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่บางครั้งคู่ครองของคุณเนี่ย อาจจะไปแอบคบกับใคร นะมีคู่แข่งเข้ามานะดึงใครเข้ามาเป็นคู่แข่งของคุณ แล้วในเวลาเดียวกัน ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูงกรณีว่าคุณไม่มีแฟนคุณโสด ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องระวังคนคนนี้เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเพราะว่าผลประโยชน์ ในเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คนคนนี้จะผันตัวเองมาเป็นศัตรูกับคุณนะจะเอาคุณไปว่าลับหลังหรือว่าจะเอา คุณเนี่ยไปพูดให้เสียหายหาย อย่างที่บอกอะว่าพลังงานของไพ่เดอะมูนบวกกับไพ่สองดาบแล้วก็ไพ่เด็กถือดาบคนคนนี้เนี่ย เขาพร้อมที่จะทำอะไรลับหลังคุณได้ตลอดเวลากรณีว่าถ้าคุณไพ่ได้ไพ่เดอะมูนแล้วก็ไพ่ล้อมรอบของคุณเป็นไพ่สามใบนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเรื่องความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว